สวัสดีครับ พบกับผม MASER G ทู พี เอส อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาเปิดตัวแอปน้องใหม่แอปที่มีชื่อว่า Lucky Miner นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นแอปน้องใหม่ของค่าย แอล บี แอล นะครับ ค่ายเดียวกันกับพี่ใหญ่ ตาต้าเกมนั่นเอง อันดับแรกก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น sub นะครับ มีรางวัลแจกมากมาย และอาจจะจัดกิจกรรมบ่อยยิ่งขึ้นนะครับช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมก็เพราะว่ายังไม่มีทุนในการจัดนะครับ ทุกครั้งที่จัดก็คือ ต้องควักของตนเองนะครับ ไม่ได้ควัก เงินของใครไม่มีผู้สนับสนุนและ แม้แต่ YouTube ก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นเพราะว่าเพิ่งเปิดตัว iOS ยังไม่มีแน่นอนนะครับ เราจะไปทีละเมนูเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ให้มาตรงเครื่องหมายแชร์นะครับ ให้ทำการใส่ Invite Code ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ สองร้อย เพชร ผู้แนะนำก็จะได้ หนึ่งพัน เพชร พร้อม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปันผลนะครับ เมนูแรกกันเลยนะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับ ยิ่งล็อกอินต่อเนื่องยิ่งได้เยอะนะครับ ยิ่งวันที่ล็อกอินครบ สามสิบ วันนะครับ ก็จะได้ หนึ่งหมื่น เหรียญทองนะครับ ในการล็อกอินแต่ละวันนั้นสามารถดูวิดีโอเพื่อรับคูณสองได้นะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็นวงล้อ spin นั่นเองนะครับ หมุนฟรีหนึ่งครั้ง หมุนครั้งต่อไปจะต้อง ดูวิดีโอหนึ่งครั้ง ต่อการหมุนหนึ่งรอบนะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น Invite Code นั่นเองนะครับ เมนูต่อมาเลยนะครับ ตรงสีเขียวก็จะเป็นการขูดเหมือนกับ Lucky Pop Star นะครับ แล้วก็เมนูต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับสล็อตนั่นเองนะครับ หมุนให้ได้เพชรนะครับ การขูดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พบเหมือนกัน สามอันก็จะได้โบนัสนะครับ แจ็คพอตแตก ส่วนเมนูต่อมาก็จะเป็น Leader นะครับ Leader ก็จะ ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นของรางวัลอะไร ยังไม่ ทำการรีเซ็ตนะครับ ต้องรอดูเพราะว่าแอปเพิ่งเปิดการรีเซ็ตก็ยังไม่ถึงนะครับ ประมาณ หก วัน มาเริ่ม gameplay กันเลยนะครับ gameplay ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลนั่นเองนะครับ การปล่อยลูกบอลนั้น สามารถใช้ตัวช่วยได้นะครับ ตัวช่วยก็จะอยู่มุม ซ้ายกับมุมขวานะครับ ฟรีครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปก็คือต้องดูวิดีโอ แล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อรับลูกบอลเพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการจบแต่ละด่านก็จะได้การดูวิดีโอนะครับ เพื่อสุ่มหาเพชรนะครับ หรือจะกากบาทออกเลยก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับแอปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แอปเพิ่งเปิดเมนูก็จะน้อยนะครับ กิจกรรมก็ยังไม่มี สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตรงฟันเฟืองนี้นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินด้วย Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยตรงนี้เลยนะครับ กดเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับแอปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกลุ่มกันเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรี V สอง นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกันแอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารทุกๆเมื่อนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมแจกภายในกลุ่มก็เป็นได้นะครับ เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ ในวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีเท่านั้น ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอหรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผม MASER G ทู พี เอส ก็ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.